ระนอง
คือมโนถึง Ranong Ranong นี่มันเป็นเหมือนเมืองแบบรู้สึกว่าเป็นเมืองดิบๆหน่อยอะ รู้มาว่าฝนเยอะ น่าจะเขียวๆ
ไปที่อื่น อาจจะไปทำงานหนัก กลับมามันก็ เหมือนมาชาร์จเหมือนกลับมาบ้าน มาชาร์จพลัง บางทีไปกรุงเทพ อยู่เดือนนึง มันก็ต้องกลับมาที่ Ranong เหมือนมาใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา ตื่นเช้ามารถไม่ติด อากาศดี แสงแดดสวย
เป็นเมืองที่เมืองเล็กๆที่ไม่น่าจะพลุกพล่านอะไรมาก มีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับธรรมชาติ มโนว่าอย่างนั้น
เป็นเมืองที่ ใฝ่ฝันว่าจะต้องไป
รักนะ
ระนอง คน Ranong ใจดีครับ ยินดีต้อนรับ
รู้สึกว่ามันเป็นเมืองแบบนี้แหละเป็นเมืองที่เราอยากไปเจอ
อยากให้เขามา อยากต้อนรับ ก็เรียนรู้กันไปว่า เราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีเป็นยังไง และนักท่องเที่ยวจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีอ่ะเป็นยังไง ก็ต้องเรียนรู้ควบคู่กันไปอะค่ะ
รู้สึกว่าการที่ไปแล้วก็ได้สัมผัสกับมันได้อยู่กับมัน ใช้ชีวิตในจังหวะเดียวกันกับเมืองนั้นอะไรเงี้ย เราไปถึงแล้ว
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามทรงโปรดเกล้าให้ขอสุเจียง เป็นนายอากรดีบุกประจำแขวงเมือง Ranong (City/Town/Town) ซึ่งนับแต่วันนั้นถึงวันนี้เมือง Ranong ก็ครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบสามปี ตอนนั้นท่านเป็นทั้งเจ้าเมืองเป็นทั้งศาลตัดสินใช่ไหมครับเป็นนายอากรภาษีใช่ไหมทุกอย่างอยู่ในตัวท่านหมด ท่านไม่ได้เกิดที่เมืองไทยไม่ได้เกิดที่ Ranong แต่ท่านมาอาศัยเมือง Ranong แผ่นดิน ให้อยู่ ด้วยความซื่อสัตย์ความกตัญญูของท่านนะครับ ถึงเราถึงได้อยู่มาถึงทุกวันนี้
พื้นฐานจิตใจของคนไทยแล้วคือเขามีความกตัญญูกตเวที พ่อแม่เขาอยู่ที่นี่บ้านเกิดเขาอยู่ที่นี่ถึงเขาจะ ไปทำงานที่อื่นมาสักกี่ปีสุดท้ายเขาก็ต้องกลับมา
รักนะ รักนะ
ไปเรียนสถาปัตย์เพราะว่าเราอยากออกแบบบ้านด้วยตัวเอง เราไม่ได้อยากเป็นสถาปนิกที่โด่งดังอะไรหรอก เราแค่อยากแบบนำความรู้ที่เรามีที่เราเรียนมาเนี่ยกลับมาทำบ้านหลังนี้ให้เสร็จ ก็เลือกที่จะกลับมาอยู่ที่นี่เพราะว่ามาทำตามความฝันของตัวเองด้วย
ตอนนี้มาเป็นเกษตรกร
ใช่ครับ
แสดงว่าเห็นการเป็นเกษตรกรของพ่อกับแม่
ใช่คือเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียนสูงไม่จำเป็นจะต้องมีเงินเยอะแต่เขาก็มีความสุขนะ ครอบครัวเราก็อบอุ่นอะไรเงี้ยครับเราจะอยู่ทำไมคนเดียวที่กรุงเทพเราก็กลับมาอยู่กับเขา
อืม
ในช่วงเวลาที่ที่เขายังอยู่กับเราได้ตอนนี้
อืม
คราวหน้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะปลูกผักบุ้งเพิ่ม
การที่เราเดินทางเนี่ยเราไปเห็นสิ่งที่ไม่คุ้นชินเราไปเข้าใจความคิดของคนอื่น มันทำให้ เราไม่คับแคบค่ะ เราจะเปิดใจกว้างมากขึ้น มันทำให้เราโตนะคะมันทำให้เราเติบโต ความสุขก็คือการที่เราได้ไปสัมผัส ที่มันแตกต่างกับเรา ที่มันแบบจะเติมเต็มชีวิตเราเลย
แต่ความมุ่งหมายของทุกคนคือมามาอยากมา
อืม ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายซึ่งก็จะได้อย่างนั้นจริงๆทุก
อืม
คนก็อยู่กันเงียบๆแล้วก็อยู่ในอารมณ์ของตัวเองระหว่างตัวเองกับน้ำร้อนและธรรมชาตินะคะ
อืม มัน ได้กลับคืนสู่ธรรมชาติจริง
บอกเลยว่าที่นี่ไม่แพ้ที่ไหนเลยเพราะว่า
ๆไม่แพ้เลยนะ
คือทุกอย่างมัน perfect ไปหมด ซึ่งธรรมชาติเป็นคนสร้างไว้ให้แล้วด้วย
คงมีจังหวัดเดียวมั้งในเมืองไทยใช่ปะ ที่มีออนเซ็นสาธารณะแบบนี้
เพราะเรามีป่าเยอะ มีต้นไม้เยอะ ทำให้ Ranong เป็นจังหวัดที่มีฝนตกเยอะ เรามีภูเขาเยอะ แล้วก็ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวมีความสุขกับธรรมชาติ
พี่คนสวย รักนะ
การที่เขามีสิ่งที่เราไม่เคยชินนั่นแหละ คือเหตุผลที่ทำให้เราอยากเดินทางไปหาเขาไงอะไรเงี้ย
คนจีนบอกว่าไงรู้ไหมอยากดูว่าภูเขาสูงขนาดไหน ให้ถอยไปดูไกลๆผมถอยไปยี่สิบปีผมถึงเห็น ความยิ่งใหญ่ของที่นี่
กาแฟในใน Ranong ผมว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองของประเทศนี่แหละในพื้นที่ในการปลูก เมื่อก่อนอายกันใช่ไหมฮะอาชีพเกษตรกร ปัจจุบันผมนะฮะอาชีพเกษตรกรครับ
หอมหวาน
นะ
ชีวิตหอมหวานจริงเลยนะคะเป็นเกษตรกรเนี่ย จังหวะที่เนี่ยไม่ไม่ใช่จังมันเป็นจังหวะแบบ มันก็จึ๊กจึ๊กเหมือนกันนะ แบบว่ามันมีจังหวะที่สนุกเหมือนกัน แต่มันสนุกแบบ แบบช้าๆแบบแบบไม่ไม่ได้เร่งรีบอ่ะแบบไม่กระชั้นไม่กระโชกโฮกฮาก เบาๆ
มาเที่ยวกันนะ
รักนะ ธรรมชาติทำให้ผู้คนเป็นแบบนี้ ผู้คนเป็นแบบนี้ก็เพราะธรรมชาติ
รักนะ Ranong
แล้วก็เพราะผู้คนเป็นแบบนี้ธรรมชาติถึงคงอยู่แบบนี้ มีนาคมสองห้าห้าแปด เธอจ๋า เริ่มต้นจากความแปลกหน้า เมืองคุ้นชื่อแต่ไม่เคยรู้จัก เธอทักทายฉันด้วยรอยยิ้มในดวงตา เธอพาฉันลอยละล่องท่องไปในดินแดนแห่งความต่าง ความหลากหลายของเธอช่างมีเสน่ห์ ภูเขาแม่น้ำทะเลโอบกอดฉัน แผ่นดินแผ่นน้ำมีที่ว่างให้มิตรภาพเติบโตเสมอ ฉันพบเธอแล้ว ฉันสัมผัสเธอแล้ว ฉันรักเธอเข้าแล้ว รักนะ ระนอง